19เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหเหิสัมปทังคุณยสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาภานังท่าคันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพธพะ ภาวนาพิรตณาหุนตัวขัดฉันตุเทวตาคตา20สัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเจนะระคังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตเจนาระคังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาพราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัามพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาพราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัามพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาพราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขั้มพันธามิสัพพโซ สัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชนาฬคั่งพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตชนาฬคั่งพันธามิสัพพโซสัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชะนาฬคั่งพันธามิสัพพโส สัพเพุูธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพภารราะหันตานันะเตชนยนรักขังพันธามิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจากอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนัตนะไตด้วยการสัพยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาสิ่งสร้างขึ้นให้เพียนด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเอสิธุ